สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่นายมาแชร์ วันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำสองสูตรเด็ด detox ลำไส้และลดพุงกันนะคะ สำหรับสูตรนี้จะทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ สำหรับสูตรแรกนะคะ เราจะใช้น้ำอุ่นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะจะใช้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ
หรือ
หรือว่าจะใช้เป็นแก้วชาเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้มะนาวนะคะ สำหรับสูตรนี้สามารถใช้มะนาวประมาณหนึ่งลูกหรือว่าประมาณครึ่งลูกก็ได้ค่ะ ถ้ามะนาวมีน้ำเยอะๆนะคะ ก็สามารถใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ แต่ถ้ามะนาวผลเล็กๆนะคะ ก็สามารถใช้ประมาณหนึ่งลูกเลยค่ะ เรานำมะนาวมาบีบลงไปในน้ำอุ่นได้เลยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ สำหรับน้ำผึ้งเขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความกลมกล่อมและเพิ่มความหอมหวานยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นเบาหวานนะคะ ให้ใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานแทนค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ชอบสูตรแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองกันเลยค่ะ สำหรับสูตรที่สองนี้นะคะ เราจะใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างนี้เท่านั้นค่ะตัวแรกนะคะ เราจะใช้เป็นนมเปรี้ยวนะคะ สามารถใช้เป็นนมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ สำหรับตัวนมเปรี้ยวนะคะ เขาจะมีจุลินทรีย์ดีนะคะ ที่จะช่วยเรื่องทำให้ร่างกายเราสมดุลยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้
เมล็ดเจีย
อันนี้นะคะ สามารถหาซื้อในเซเว่นได้เลยนะคะ ซองเล็กๆซองนี้แม่นายซื้อมา ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของเม็ด
เมล็ดเจียจะมีลักษณะเม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดแมงลักนะคะ แต่เมล็ดจะเล็กกว่าเม็ดแมงลักนิดนึงนะคะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เมล็ดเจียอยู่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อการทานหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมนมเปรี้ยวเทลงไปเลยนะคะ สำหรับนมเปรี้ยวนี้นะคะ เราจะใช้ปริมาณสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือใครที่จะใช้ประมาณแก้วเล็กๆก็ได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราคนส่วนผสมของเม็ดเจียนะคะ คนให้จนกว่าตัวเม็ดเจียเขาจะตกตะกอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีถึง เจ็ด นาทีก็ได้ค่ะ เราพักทิ้งไว้ให้ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวเมล็ดเจียเขาจะอืดตัวเขาพองตัวหรือว่าบานตัวขึ้นนะคะ
สำหรับวิธีการชงดื่มนะคะ สูตรมะนาวกับน้ำอุ่นสามารถชงดื่มได้วันละหนึ่งครั้งนะคะ ดื่มก่อนอาหารเช้าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ถ้าใครที่มีอาการจุกเสียดหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนนะคะ หรือว่าแผลในกระเพาะอาหารสามารถทานหลังอาหารได้เลยนะคะ สามารถทานหลังอาหารประมาณสัก สิบ นาทีก็ได้ค่ะสำหรับสูตรที่สองนะคะ
ค่ะ
สูตรเม็ดเจียกับนมเปรี้ยวนะคะ สามารถทานวันละสองครั้งได้ค่ะ ก่อนอาหารเช้าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็หลังอาหารเย็นอีกหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ สำหรับสองสูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตร detox ลำไส้ขับของเสียจากลำไส้นะคะ ถ้าระบบย่อยและระบบขับถ่ายได้ดีนะคะ ร่างกายเราก็จะมีสมดุลที่ดี ร่างกายเราก็จะสดชื่นยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของคุณได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ